ครับหลังจากลงทะเบียนไปแล้วนะครับทางเจ้าหน้าที่ของรัฐไม่เกินแปดหมื่นบาทซึ่งบ้านเราเนี่ยเงินเดือนไม่ไม่ ถ้าได้หนึ่งหมื่นบาทก็ดีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคาดว่าพรหมนิมิตบ้านใกล้เรือนเคียงบ้านหมื่นพิทักษ์บ้านรังกานะครับบ้านเย็บเยียวนะครับถ้าได้ยินเสียงนี้เหลือท่านได้นะครับเพราะว่าบางท่านอาจจะไม่เข้าใจขั้นตอนต่างๆนะครับวิธีการดาวน์โหลดมีโทรศัพท์มือถือ ที่สามารถอินเทอร์เน็ตมีอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วก็บัตรทางรัฐนะครับไปในโทรศัพท์ของท่านก่อนนะครับขั้นตอนที่สองนะครับท่านจะมา พร้อมกับโทรศัพท์สมาร์ทโฟนนะครับมายื่นให้กับทางเจ้าหน้าที่นะครับเพื่อที่จะได้ลงเด็กหรือ นะครับไม่นะครับดังนั้นนะครับ ที่ลงวันนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกท่านจะได้รับเงินเพียงแต่ว่าที่ลงในวันนี้นะครับเพื่อเป็นขั้นตอนในการขอรับเงินนะครับขั้นตอนที่สองในระบบสมาร์ทโฟนนะครับซึ่งมันจะเชื่อมกันในระบบนะครับดังนั้น สามขั้นตอนที่ผ่านมานี้
จริงๆพี่น้องเราส่วนหนึ่งเนาะก็อาจจะไปวัดเนาะอาจจะยังไม่กลับ วัดบกเบ๊ครับได้นำกล่าวเปิดงานนะครับเชิญครับ
ผู้ใหญ่พานนินนท์นะครับแล้วก็ท่านผู้ช่วยท่านคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับเล็งเห็นความสำคัญของนี้ในโอกาสนี้ในเวลาเหมาะสมนะครับก็ขอเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับ
กับเรียนท่านผู้ใหญ่พานนินนท์ท่านผู้ใหญ่พงษ์นันท์สืบสิงห์ท่านเลขานายกท่านสมาชิกสภาเทศบาลเมืองชุมเห็ดพี่น้องชาวบ้านพรหมนิมิตที่หลักแรกหลวงชาตินั้นยังมีวาระในการดำรงตำแหน่งนะครับถึงวันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับก็จะครบวาระการดำรงตำแหน่งนะครับมาเพื่อพัฒนาดูแลในเรื่องต่างๆในหมู่บ้านนะครับซึ่งวันนี้ทางท่านผู้ใหญ่นะครับก็ได้ ดำเนินการเราอยากให้เจ้าที่เรามาให้บริการพี่น้องในการลงระบบดิจิทัลวอลเล็ตนะครับเพื่อรับเงิน หนึ่งหมื่นบาทของรัฐบาลซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับที่พวกเราได้มาร่วมกิจกรรมกันนะครับก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ใหญ่พานนินนท์ วันลุก วันลุกเลยขอบพระคุณพี่น้องครับที่กรุณาอย่างรักอย่างศรัทธาคนทำงานให้กับพี่น้อง ท่านผู้ชมที่รักและเคารพกับวันนี้เทศบาลเมืองชุมเห็ดของเรานะครับโดยกับผมร้อยตำรวจตรีสมชายพินมชาติและจัดกิจกรรมโครงการพัฒนานะครับระบบสุขาภิบาลในหมู่บ้านและก็ลงนะครับลง ดิจิทัลพาเลทนะครับซึ่งเป็นนโยบายของรัฐบาล ซึ่งวันนี้ทางเทศบาลเราได้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้เพราะว่าเป็นนโยบายของรัฐอาจจะเกิดขึ้นได้ในขณะนี้ทราบว่า เรามิจฉาชีพก็กำลังนะครับรับจ้างในการลงระบบ เพราะฉะนั้นเราจึงลงมาประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องในชุมชนเราได้รับทราบว่านี่คือนโยบายของรัฐและเราโดยเฉพาะยิ่งเทศบาลนะครับ เรามีเจ้าหน้าที่ที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในทุกเรื่องทุกด้านเพื่อให้พี่น้องได้รับเงินนะครับ ตามนโยบายของรัฐบาล หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็ได้ลงพื้นที่ในบ้าน ผมนิมิตครับหมู่ที่ ยี่สิบสองตำบลและเราก็จะจัดเจ้าหน้าที่ลงให้บริการพี่น้องประชาชนในทุกหมู่บ้านสืบไปครับ จนกว่าจะถึงวันที่กำหนดครับผม
ก็คือให้เจ้าหน้าที่มาบริการลงทะเบียนให้
ครับผมเราได้จัดเจ้าหน้าที่มาดูแลให้บริการลงทะเบียน เพื่อที่พี่น้องจะได้ไม่เกิดความระแวงหรือเกิดการไม่สบายใจในเรื่องของอาจจะถูกมิจฉาชีพนะครับ ในการหลอกลวงนะครับ ให้พี่น้องเราต้องเสียโอกาสครับ
ส่วนก๊อกสองที่สำหรับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน
ครับ
อ่าก็เทศบาลก็จะเตรียม ทำอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะ
ครับผมก็ได้ให้เจ้าที่เราเตรียมที่จะลงระบบต่อไปครับ เพราะว่าคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั้นก็จะมีการลงระบบนะครับ มีแบบฟอร์มนะครับ ซึ่งทางรัฐจะได้กำหนดมา เราก็จะจัดเจ้าที่ของเราให้บริการพี่น้องประชาชนเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ประโยชน์สูงสุด และก็มีความปลอดภัยครับ
อืมโอเค ที่นี่ลักษณะมันเหมือนกับว่าคน